สวัสดีครับ ผมตุลจาก thatul channel นะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวของ realme Flagship Store นะครับที่ Central World นะครับชั้น 5 นะครับ และในโอกาสนี้นะครับเขาก็ได้เปิดตัวมือถือ 5G รุ่นใหม่นะครับของ realme นะครับก็คือ realme X50 5G นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแห้งนะครับ ก็คือมาดูสเปคกันแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับ ว่ามันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อไงครับ ก็ยังไงเราลองไปดูกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันถึง realme X50 5G กันนะครับ ก็เปิดตัวนะครับในราคา 12,990 บาทนะครับ เป็นราคาที่ค่อนข้างจะไม่แพงมากนะครับสำหรับมือถือในรุ่น High End นะครับ เรามาดูทีละส่วนกันนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือที่ผมโอเคก็คือตัว snapdragon 765G นะครับ เป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เป็น CPU ที่อยู่ในตัว High End นี่แหละ แต่ว่าปกติแล้วจะอยู่ตัวบนๆนะครับ ก็เขาให้ 765G มาเนี่ยคือค่อนข้างโอเคเลย ซึ่งตัว snapdragon 765G เนี่ยก็เป็น CPU ที่มีตัวโมเด็ม 5G เนี่ยอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เขาสามารถทำราคาได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้มือถือที่ใช้ 765G เนี่ยค่อนข้างราคาไม่ค่อยสูงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ 765G เนี่ยเปรียบเทียบกับตัว 730G เนี่ยคือประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง 10%นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพ GPU เพิ่มขึ้น 40%ใช้พลังงานลดลง 35%นะครับ ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็น wow factor ของผมนะครับสำหรับตัว CPU ในตัวนี้นะครับในราคา 13,000 นั่นเอง ก็แน่นอนครับว่าเชื่อมต่อด้วย 5G เนาะก็ทำให้ความเร็วในการเชื่อมต่อนะถ้าใช้ 5G เนี่ยก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวการเชื่อมต่อ 5G เนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับทุกคลื่นนะครับในไทย ซึ่งตรงนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกับ 5G ในไทยได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็น wow factor นะครับสำหรับตัวมือถือในรุ่นนี้นะครับก็คือตัว refresh rate ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับตรงนี้นะครับก็เป็น refresh rate ที่ค่อนข้างสูงมากในเทียบกับใน rate ราคาเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอเป็น IPS นะครับไม่ใช่ AMOLED นะครับ ซึ่งตัวในราคามือถือในราคาประมาณเนี่ยบางตัวให้เป็น AMOLED มา แต่ว่าตัว refresh rate เนี่ยอาจจะไม่ถึง 120 Hz นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมว่ามองว่ามันได้อย่างเสียอย่างละกัน คือถ้าจะเอาทั้ง AMOLED ทั้ง 120 Hz เนี่ยผมว่ามันก็ต้องเป็นตัว flagship ขึ้นไปแล้วล่ะ ก็ได้ IPS 120 Hz มาผมว่าโอเคนะครับ ก็คือภาพออกมาค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ตัวการ touch การอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะ smooth นะครับ ก็สำหรับ 120 Hz นั่นเอง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น wow factor ของ realme X50 Pro นะครับ ส่วนต่อมานะครับ Fast Charge 30 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าชาร์จเต็ม 70%ภายใน 30 นาที ชาร์จเต็ม 100%นะครับ ภายใน 55 นาทีนะครับสำหรับตัว Fast Charge เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวมาตรฐานทั่วไปสำหรับมือถือในราคา rate ประมาณนี้เนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับใน mid range บางตัวเขาก็ให้ชาร์จ Fast Charge 30 วัตต์มาเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของตัวมือถือใน rate ราคาประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาที่ผมคิดว่าว้าวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Liquid Cooling System นะครับก็คือการระบายความร้อนนะครับ โดยใช้ ของเหลวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ความร้อนในการชาร์จเนี่ยมันลดลงนะครับ เล่นไปด้วยไม่ค่อยร้อนนะครับ เล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวระบบความร้อนเนี่ยปกติแล้วในมือถือในราคาประมาณเดียวกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ Liquid Cooling System มานะครับ เขาก็จะให้เป็นท่อทองแดงหรือว่าเป็น pipe อะไรว่าไปนะครับ ก็ถือว่าในมือถือใน rate ราคาประมาณนี้นะครับ ได้ Liquid Cooling System มาเนี่ยผมว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น wow factor นะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือกล้องนะครับ กล้องหลักเป็น quad camera นะครับ ก็คือมีกล้อง 4 ตัวนั่นเอง กล้องหลัก 48 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide มีเลนส์ macro นะครับ แล้วมีเลนส์ depth นะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้นะครับ rate มือถือราคาประมาณนี้ก็ได้เป็นกล้อง 4 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ได้เลนส์ประมาณ 48 เมกะพิกเซลนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับคือไปวัดกันที่ AI ของการประมวลผลของกล้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ต้องไปลองจับเองจริงนะครับ แต่ว่ารูปถ่ายนะครับที่เขามา present นะครับค่อนข้างสวยนะครับ ที่ผมก็ถูกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมด bokeh นะครับ ก็หน้าชัดหลังเบลอให้ภาพที่ค่อนข้างคมชัดนะครับ โหมด ultra wide นะครับ ให้ภาพที่มุมกว้างแล้วก็ค่อนข้างชัดอยู่นะครับ แล้วก็มี AI นะครับในการแก้ภาพบิดเบี้ยวบุคคลนะครับ ก็มีอยู่ในตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ผมว่าว้าวนะครับ คือระบบกันสั่นของมันนั่นเอง เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ว่าตัวกันสั่นของเขาเนี่ยคือค่อนข้าง smooth นะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ยังไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นเองจริงนะครับ มือถือ rate ราคาประมาณนี้ก็บอกว่ามีกันสั่นในตัว แต่ว่ามันไม่ได้ work ในขนาดที่แบบว่าที่เขา present มานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วถ่ายจริงๆอ่ะมันจะ work ขนาดนี้ไหมนะครับ แต่ถ้าได้กันสั่นในแบบ Presentation แบบนี้นะครับ ก็คือเทียบเท่ากับระดับ flagship ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันดูเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนที่ว้าวเล็กๆนะครับ ก็คือกล้องหน้าคู่นั่นเอง คือในมือถือใน rate ประมาณ 13,000 ถึง 15,000นะครับ ประมาณนี้บางตัวก็ยังให้กล้องหน้าเป็นกล้องเดี่ยวอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้พอเป็นกล้องคู่เนี่ยมันสามารถเพิ่มลูกเล่นได้เยอะนะครับ การทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีขึ้นกว่าเดิมมีเป็นต้นนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอเซลฟี่แบบ slow motion ได้นะครับ ในความละเอียด 1080p 120 fps นะครับ ก็ทำให้สามารถเพิ่มลูกเล่นนะครับ ในการเอาไปเล่น TikTok หรือไปเล่น Story อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มมาที่ค่อนข้างโอเคเลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปร่างทั่วๆไปกับพวกระบบทั่วๆไปนะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมสองสีนะครับ เป็น Ice Silver นะครับ กับ Jungle Green นะครับ ก็ผมเห็นตัวจริงไกลๆนะครับ ตอนงานเปิดตัวเนี่ยก็คือไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ดูโดดเด่นมากนะครับ คือดูไกลๆดูโดดเด่นเลย แล้วก็สีสวยมากนะครับ ก็ตรงนี้ผมถือว่าเป็นว้าวเล็กๆให้แล้วกันครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็หน้าจอเป็น Corning Gorilla Glass 5 นะครับ ก็ตัวนี้ก็ช่วยกันรอยขีดข่วนได้นะครับ ถึงแม้ว่าสุดท้ายคนไทยก็จะไปใส่ฟิล์มมันอยู่ดีนะครับมีระบบสแกนนิ้วด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ มี Google Pay แตะจ่ายได้ง่ายนะครับ มีพวก Atmosphere High Resolution ในการฟังเพลงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ realme UI นะครับ Android 10 นะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ก็ได้เปิดตัว Android 10 กันหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาสรุปกับตัว realme X50 5G นะครับ ก็คือมาพร้อมกับ 5G นะครับ ก็ตรงนี้เป็นว้าวนะครับ มาพร้อมกับ CPU 765G นะครับ ตรงนี้ผมก็ให้ว้าวเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วจะอยู่ใน rate ราคาที่เป็น High End ที่ค่อนข้างตัวบนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปสำหรับตัวมือถือ High End นะครับส่วนต่อมาครับก็เป็นแบต 4,200 พร้อมกับ Fast Charge 30 วัตต์นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับแล้วมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงสุด 120 Hz นะครับ เป็นหน้าจอ IPS นะครับ ตรงนี้ก็ผมให้ว้าวเหมือนกันนะครับ ก็ปกติแล้วก็เนี่ยราคานี้ก็ไม่ค่อยได้ 120 Hz เท่าไหร่นะครับ ส่วนกล้องนะครับเป็น Quad Camera นะครับ กล้อง 4 ตัวนะครับด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นปกติมาตรฐานนะครับ สุดท้ายไปวัดกันที่ AI นะครับ ไม่แน่ใจว่าดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ กล้องหน้านะครับเป็นกล้องคู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นทำให้ลูกเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าว้าวเล็ก ๆ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมคิดว่าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างว้าวนะครับกับราคา 12,999 บาทนะครับ ก็อยากรู้นะครับเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงครับ ก็ถูกใจหรือไม่ถูกใจสำหรับ realme X50 5G ตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับ ผมก็จะอ่านคอมเมนต์ผมก็อยากรู้เหมือนกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปของเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคอนเทนต์อย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ